สวัสดีจ้ามาจับมาลุ้นฮานอยและแม่มิลาพี่น้องของวันที่สิบสองเนาะจ้ะเนาะของวันที่สิบเอ็ดกาชาดเพิ่นออก สี่สามหนึ่งกับหนึ่งสี่ว่าซั่นอันนี้ไปเข้ายุกาชาดเพิ่นนะจ้ะเด้อจุดนี้ไปเข้ายุกาชาดเพิ่นละจ้ะนี่จุดนี้ ไปเข้ากาชาดเพิ่นเพิ่นออกสี่สามหนึ่งเนาะน่าจะเป็นสี่สามให้เพิ่นได้แน่ของกาชาดเนาะบ่รู้ว่าพี่น้องเรียนบ่บูแม่มิลาบ่รู้เรื่องเด้อจ้ะเด้อเฉพาะกิจ เจ็ดหนึ่งหกกับห้าหนึ่งบ่เข้าตัวนี้มาทุกวันเด้อจ้ะเด้อมาทุกวันจัดไว้ทุกมื้อมื้อนี้ของวันที่สิบเอ็ดบ่ได้จัดจ้ะ ก็เลยบ่ได้กินขนมจ่อย พิเศษหกหนึ่งหกกับสามเก้าสามเก้านี่ก็ที่เข้าอยู่แบบนี้เด้อจ้ะเด้อถ้าพี่น้อง แคปหน้าจอนี่พิเศษ ตรงหลักตรงน้อย เข้าสามเก้าตรงนี้เนาะจ้ะเนาะของพิเศษถ้าพี่น้องแคปหน้าจอจะได้กินขนมเต็มๆจ้ะ จุดนี้เนาะ เลขแม่มิลาบ่เข้าเข้าวิ่งรูดที่สามจ้ะ เข้าวิ่งรูดที่แปด ปกติหนึ่งศูนย์แปดกับสี่หกศูนย์แปดเต็มเต็มโอ้ยจะได้เนาะเออจะกรุงเทพแล้วจะเด้อได้คือเก่าถ้าแม่มิลาจัดไว้ให้เพิ่นไปม้วนเอาทุกตัวได้คือเก่าสามตัวตรงๆเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเป็นพี่น้อง หนึ่งศูนย์แปดแม่มิลาชอบศูนย์หลักสิบว่าสั่นเพราะว่ามันจะมาเบิ่นอยู่จุดนี้ของวันที่สิบเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่นแล้วมันจะมาศูนย์หลักสิบว่าสั่น เข้าศูนย์หลักสิบของแม่มิลาเพราะว่าเข้าศูนย์แปดตัวเน้นคือเขียนไว้ตรงนี้ได้กินขนมเต็มเต็มเข้าวิ่งรูดที่แปดเข้าวิ่งรูดที่สามแล้วจ้ะจุดนี้เนาะ วี ไอ พี จ้ะ วี ไอ พี แปดสองสองกับสามศูนย์ สามศูนย์ตรงนี้ขอขึ้นปกนะจะได้เว้าทุกวันบางที่ออกแบบนี้แบบนี้เพราะว่าสี่ตัวหนานี่ตัวชนหลายจัดมาไว้แม่ไอพี่น้องได้ชม สองสองตรงนี้จ้ะสองสองไปเข่าอยู่ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะ เอา พี่น้องตาดีก็แนมเบิ่งนะจ้ะเด้อแม่มิลาจะเขียน ถือบ้างบ่ถือบ้างคือใดบุ จุดนี้บ่เข่าเนาะจ้ะเนาะเข่าแต่ตัววิ่งรูดเพราะว่ามันชนอยู่แบบนี้แบบนี้จะจัดมาไว้ตรงนี้ บ่เข่า เพิ่นออกสองสองเนาะจ้ะเนาะโอ้เข่าอยู่ตรงนี้พี่น้อง เข่าตัวเข่าปกติไปเข่าอยู่ วี ไอ พี แล้วจ้ะเด้อนี่ตรงนี้เนาะแม่มิลาจัดไว้ตรงนี้นี่ ตรงนี้ เมื่อนี้สายแล้วล่ะจ้ะสายแล้วก็เป็นจังซี่ล่ะ <laughs> แม่มิลาฟ้าฝ่าแม่มิลายากเนาะจ้ะเนาะเฮาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันคือเก่าล่ะสำหรับพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็สิแปลกแล้วตั้งแต่สี่ตัวหน้านี่เนาะนี่ ว่าเฮาสิจัดมาตัวเดียวกันบ่ประมาณนี้เนาะ ลาวสตาร์ก็เข้าดีดีพี่น้องลาวสตาร์ออกบ่ายสามสี่สิบห้านาทีแหมคือเข้าดีแท้สูตรแหมเอาลงมาให้มื้อใดเข้าโป๊ะโป๊ะ แปดเจ็ดจ้ะ ไปได้สี่น้อยอยากไปกาชาดก็ไปกาชาดได้จะได้ทุกจุดละไปกาชาดได้ทุกจุดละเพราะว่าแม่มิลาจะเฮ็ดเลขหลักสิบชนกันไว้หลายคู่เนาะ หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้แปดได้ศูนย์ได้หกชอบเลขศูนย์เป็นหลักสิบอีกได้บ่เนี่ย แต่กิ่งอยากได้ศูนย์มาว่างไว้หม่องนี้บ่รู้ว่าจิมาบ่ได้แต่พี่น้องสี่ตัวหน้านี่ หลักหน่วยเจ็ดหนึ่งสามสี่ตัวหน้านี่ตัวชนหลายจัดไว้แบบนี้บางที่ก็ออกแบบนี้แบบนี้แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ด เอาจัดไว้สี่คู่นะจ๊ะเด้อถ้าเข่าตัวนี้ก็ถือว่าตัวเน้นของแม่มิลาล่ะตัวชอบ วิ่งรูดจ้ะวิ่งรูดที่แปดกับศูนย์กับหนึ่งกับเจ็ดก็ได้แม่มิลาจัดแปดกับเจ็ดไว้ วิ่งรูด อันนี้ของปกติไปได้สี่น้อยไปน้อยได้ก็ไปเลยจ้ะพี่น้อง ไปได้สี่น้อยหาน้อยก็ไปลดเพราะว่าปกติเข้าทุกวันปังทุกมือ อยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เฉพาะจิตหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยสำหรับพี่น้องเขามาชมใหม่จ้ะเฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี ปกติได้แปดได้สี่ได้ศูนย์เป็นหลักสิบ ได้แปด ได้สี่ได้ศูนย์เลขติดศูนย์งามลดจ้ะหลักหน่วยได้เก้าศูนย์หนึ่งว่าสั่น เก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ได้เก้าคู่พี่น้องชอบจะได้ก็จัดเอาจ้ะ ตัวแถมจ้ะตัวนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนหลักสิบได้แปดได้สองได้สาม ถ้าตัวนี้เป็นแปดตัวนี้จะเป็นสอง เลขสามนะจ๊ะนะ หลักหน่วยพี่น้องสังเกตหลักหน่วยเก้าศูนย์หนึ่งพะนะตรงกันได้ตรงไหน เก้าศูนย์หนึ่งคำนวณได้แบบได้แม่มิลาก็เอาลงให้พี่น้องแบบนั้นจะบ่ได้ เพิ่มตัวเลขเนาะจ้ะเนาะอยากย่อตัวเลขลงเหลือหน่อยๆเด้จ้ะ อันนี้หลักสิบชนก็ที่เป็นประมาณนี้แคปหน้าจอตรงนี้ของวันที่สิบเอ็ดก็ที่เขาอยู่จุดนี้เนาะสามเก้าตรงน้อยมันจะบ่เปลียงเงินจ้ะ หกหกเจ็ดเจ็ด หกหกเจ็ดเจ็ดจากเฉพาะกิจนะจ๊ะเด้อ เลขออกศูนย์แปดออกศูนย์หน้ามันจะมาเบิ้ลนะพี่น้องถ้าออกเบิ้ลจะมาศูนย์หน้าอยู่จุดนี้ละเลขก็ได้ หกหกเจ็ดเจ็ดแล้วก็ เจ็ดเจ็ดชนอยู่ที่เจ็ดเจ็ดนะจ๊ะเด้อชนอยู่ตรง นี่นี่เจ็ดเจ็ดอันนี้ก็เจ็ดเจ็ดว่าสั่น ตาดีกันแน่นะพี่น้องตรงนี้จะบ่มีนี่ศูนย์ศูนย์นะแต่นะมักอีกแล้วบัดนี้ ศูนย์ศูนย์ตัวชอบแปมิลา ศูนย์ศูนย์มาจากตรงนี้นี่บ่ผ่านดอกจุดนี้จุดปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้จุดนี้ไปได้ทุกน้อยละพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตรงนี้จ้าไปน้อยต่อน้อยจะบ่เปลียงเงินเนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาสอนแต่ลาวสตาร์เลยพี่น้อง พี่น้องชมเป็นกับเขาไปชมเบิงลาวสตาร์เฮ็ดง่ายพร้อมสั้นๆ เลขนี้หาตัวหนึ่งเฮ็ดง่ายคำนวณออกมาเป๊ะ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 พี่น้องเขาเกตสี่สี่เกตเขาวิ่งรูดที่เกตของลาวสตาร์เด้อจ้ะเด้อของลาวสตาร์บ่ายสามสี่สิบห้านาที เอาเว้าหลายใหญ่ห้างอีกละพี่น้อง อยากซื้อเป็นอยากซื้อเป็นมากหลายนี่ ตัวชนหลายก็คือจุดนี้บางที่ออกแบบนี้แบบนี้แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่งจังสิไหม เอาจ้า ประมาณนี้จ้าแห้งบางๆร้อยเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้ารวยๆจ้า